สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผม PDEsterTH กันอีกครั้ง ในวันนี้ผมจะมาแนะนำ 10 อันดับเกมมือถือมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกันยายนนี้กัน ช่วงต้นอาทิตย์นี่บอกตรงๆว่าเงียบเหงามากจนนึกว่าจะไม่มีเกมใหม่ให้จัดอันดับซะแล้วนะครับ แต่พอปลายอาทิตย์มานี่มีเกมออกใหม่มาเต็มไปหมดจนมีเกมมาให้จัดอันดับครบในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูกันว่าสัปดาห์นี้มีเกมมือถืออะไรมาใหม่บ้างนั้น อย่าลืมกดไลค์กด sub และกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อันดับที่ 10 คือเกม Knight Fight 2 Honor and Glory เป็นเกมแนว Action Fighting ที่เราจะได้รับบทบาทเป็นอัศวินยุโรปสุดแกร่งทำการดวลอาวุธกับศัตรูแบบตัวต่อตัว เป้าหมายคือทำยังไงก็ได้ให้ศัตรู HP หมดก่อนเราให้ได้เป็นอันจบ ทิศทางการโจมตีและการบล็อกจะมีอยู่ 3 ทิศทางคือ ซ้าย ขวา และข้างบน เราจะต้องเลือกทิศทางการบล็อกให้ถูกต้อง และทำการโจมตีสวนกลับไปในทิศทางที่ศัตรูไม่ได้บล็อก เอาง่ายๆก็คือหาจังหวะตีศัตรูให้ได้และบล็อกศัตรูให้ได้ภายในเวลาเดียวกันนั่นแหละครับ ความสนุกของเกมนี้ก็คือการหาจังหวะโจมตีและบล็อกนี่แหละ เพราะถ้าจับจังหวะบล็อกได้เมื่อไหร่ก็จะสามารถโจมตีสวนกลับไปได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งยังสามารถเคลื่อนหลบได้ด้วยนะครับ ถ้าหลบถูกจังหวะก็จะสวนกลับได้สบายกว่าตอนบล็อกอีกนะ แถมยังสามารถเคาน์เตอร์ได้ด้วยถ้าคิดว่า step ของเราแม่นพอแล้ว เป็นเกมที่ชิงไหวชิงพริบกันพอสมควรเลยล่ะครับ เราสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสู้ได้ด้วยนะ โดยอาวุธในเกมนี้จะมีหลากหลายอย่างมาก สามารถเลือกใช้และอัปเกรดได้ตามสะดวกเลย นอกจากนี้ยังมีโหมดแคมเปญที่มีบอทสุดโหดรอให้เราเข้าไปกระทืบอยู่ด้วยนะครับ ถ้าอยากเล่นเกมแนวอัศวินดวลตัวต่อตัวสุดมันแล้วก็เกมนี้ตอบโจทย์มากครับ เกมนี้มีให้ดาวน์โหลดใน Store ไทยทั้งระบบ iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน description ใต้คลิปครับ อันดับที่ 9 คือเกม The Elder Fight เป็นเกมแนว MMORPG ธีมจีนกำลังภายในที่เราจะได้รับบทบาทเป็นจอมยุทธมากฝีมือ ออกเดินทางไปในโลกสุดแสนแฟนตาซีเพื่อฝึกวรยุทธ์และทำ quest ต่างๆให้สำเร็จ แนวทางการเล่นเกมนี้ไม่ยาก จิ้ม quest และรอให้ตัวละครของเราทำ quest ไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง ความสนุกของเกมนี้คือเราจะได้ enjoy ไปกับเอฟเฟกต์พลังยุทธสุดอลังการ แถมยังได้ดื่มด่ำไปกับเนื้อเรื่องภาษาอังกฤษที่ถือว่าเขียนออกมาได้ดีเลยทีเดียว แต่รีบอ่านหน่อยก็ดีนะครับ เพราะเกมนี้มีระบบข้ามเนื้อเรื่องอัตโนมัติอยู่ด้วยนะ นอกจากนี้เรายังสามารถอัปเกรดอาวุธและชุดเกราะต่างๆให้เทพขึ้นได้อีกด้วย อีกทั้งยังมีภารกิจมากมายให้เลือกทำสไตล์ MMORPG มือถือแบบ Full Auto ใครอยากเล่นเกมภาพสวยธีมจีนกำลังภายในแบบเปิดใหม่แล้วก็ลองเล่นเกมนี้ได้เลยครับ เกมนี้มีให้ดาวน์โหลดใน Store ไทยแค่ระบบ Android เท่านั้น ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน description ใต้คลิปนะครับ อันดับที่ 8 คือเกม Swipe Fight เป็นเกมแนว Action Fighting ดวลหมัดแบบลูกผู้ชาย1ต่อ1 โดยเราจะได้รับบทบาทเป็นนักสู้สุดจ้าบออกประลองกับนักสู้มากฝีมือจากทั่วทุกมุมโลก วิธีการเล่นไม่ยาก แค่ถูหน้าจอไปในทิศทางต่างๆ เพื่อออกหมัด ออกลูกเตะและหลบการโจมตีก็แค่นั้นเอง ถึงจะดูไม่มีอะไรแต่มันมากเลยนะขอบอก เพราะในการต่อสู้แต่ละรอบนั้นมันไม่ได้ง่ายๆเลย ต้องหลบและกะจังหวะดีๆ ออกท่าช้าไปก็โดนสวนกลับ ออกท่าเร็วไปก็โดนหลบได้อีก บอกเลยว่าต้องอาศัยชั้นเชิงในการเล่นเยอะพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะคู่แข่งหลังๆเนี่ยหลบเราเก่งมากแถมสวนเราเก่งมากๆเลยด้วยนะ ถ้าหาเกมต่อสู้สนุกๆเล่นง่ายๆแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะอยู่แล้วแล้วก็เกมนี้ตอบโจทย์มากครับ เกมนี้มีให้ดาวน์โหลดใน Store ไทยทั้งระบบ iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน description ใต้คลิปแล้วครับ อันดับที่ 7 คือเกม Along with the Gods เป็นเกมแนว Strategy RPG ที่มีชื่อเก่าคือ Light Fellowship of Luke รูปแบบการเล่นเหมือนเดิมเลยคือจัดทีมและลุย dungeon ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเริ่มลุยไม่ไหวก็กลับมาฟาร์มของอัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆจนกว่าจะสู้ไหวนั่นเอง ภารกิจประจำวันสำหรับเกมแนวนี้คือผลาญ stamina และลง dungeon event ไปเรื่อยๆ เพื่อสะสมของสุดล้ำค่ามาใช้งาน ถ้าสะสมเพชรจนครบแล้วก็กาชาหาตัวละครใหม่มาใช้งานได้ด้วย จุดเด่นที่ทำให้เกมนี้เล่นสนุกคือเหล่าตัวละครที่มีความสามารถอันแสนหลากหลาย แถมมีท่าทางการโจมตีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใครเลย ที่สำคัญคือในเกมมีภาษาไทยให้พร้อมเลยนะครับ ใครอยากกลับไปลองเล่นเกมมือถือสุดคลาสสิกที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ก็ยังสนุกอยู่แล้วแล้วก็ Along with the Gods ตอบโจทย์มากครับ เกมนี้มีให้ดาวน์โหลดใน Store ไทยแค่ระบบ Android ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน description ใต้คลิปแล้วครับ อันดับที่ 6 คือ Sky Bandit เป็นเกมแนว Casual RPG เล่นง่ายๆ ที่เราจะได้รับบทบาทเป็นสาวน้อยฮาร์ปี้สุดน่ารักตะลุยกำจัดเหล่ามอนสเตอร์บนท้องฟ้าให้หมด ความพิเศษของเกมนี้คือการดำเนินเกมจะเป็นแบบบนลงล่าง เสมือนนกที่กำลังบินดิ่งลงไปล่าเหยื่อจากบนท้องฟ้านั่นเอง ในการเล่นแต่ละครั้งเราจะได้รับเงินและสมบัติต่างๆมา เราสามารถนำของเหล่านั้นมาอัปเกรดตัวละครของเราให้อึดและตีแรงขึ้นได้ เป็นเกมเล่นง่ายๆที่เล่นสนุกๆเพลินๆเลยล่ะครับ ใครกำลังหาเกมเพลินๆเล่นอยู่ เกมนี้ตอบโจทย์มากครับ เกมนี้มีให้ดาวน์โหลดใน Store ไทยทั้งระบบ iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน description ใต้คลิปแล้วครับ อันดับที่ 5 คือ Hi Ella เป็นเกมแนว Strategy RPG แบบ Side Scrolling ที่เราจะได้รับบทบาทเป็นเอลล่าและผองเพื่อน ออกเดินทางตะลุย dungeon ต่างๆ เพื่อกำจัด monster ให้หมด จุดเด่นของเกมนี้อยู่ที่ระบบการต่อสู้ที่มีลูกเล่นไม่เหมือนเกมอื่น โดยทุกครั้งที่เราใช้ skill เกจ skill chain combo จะเรืองแสงขึ้นมา เมื่อเราสะสมเกจจนครบแล้ว เราสามารถกดใช้เพื่อให้ตัวละครของเราใช้ skill พิเศษได้ และเมื่อถึงจังหวะที่เหมาะสม เราสามารถกดซ้ำเพื่อต่อ combo ได้อีก ยิ่งต่อ combo ได้เป๊ะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้การโจมตีรุนแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นด้วย ส่วนระบบกาชาในเกมถือว่าเค็มแบบไม่น่าเชื่อ กดครั้งแรกได้แต่เศษชิ้นส่วนไม่ได้ตัวละครเลยนะครับ ในเกมมีภาษาไทยด้วยแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ คาดว่าน่าจะมีเซิร์ฟ SEA เปิดเร็วๆนี้แหละ แต่คงต้องรอผู้พัฒนาอีกสักพักนะครับ เกมนี้เป็นเกม Store นอกต้องดาวน์โหลดมาเล่นผ่านทาง Cool App นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน description ใต้คลิปแล้วครับ อันดับที่ 4 คือเกม Terra Endless War เป็นเกมแนว Strategy RPG ที่ผสมผสานกับการทำสงครามแบบ Open World เราจะได้บริหารบ้านเมืองที่เพิ่งถูกทำลายไปโดยเหล่าปีศาจจากต่างมิติ โดยสิ่งที่เราจะต้องทำคือสร้างเมืองที่สงบสุขขึ้นมาใหม่ ก่อตั้งกองทัพอันแสนแข็งแกร่งเพื่อรับมือกับเหล่าศัตรูที่จะเข้ามารุกราน และออกโจมตีเหล่าศัตรูพร้อมกับผองเพื่อน เพื่อรักษาความสงบสุขของแผ่นดินเกิดเอาไว้ให้ได้ รูปแบบการเล่นจะมีอยู่ 2 แบบ รูปแบบแรกคือการจัดทีมลงไปตะลุย dungeon ต่างมิติแบบ Strategy RPG เพื่อฟาร์มของอันสุดล้ำค่ามาไว้ใช้งาน อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการจัดกองทัพขนาดใหญ่ เพื่อออกเดินทางไปทำสงครามกับศัตรูนอกปราสาท การเล่นทั้งสองแบบนี้มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่กลับมอบความสนุกให้กับเราได้อย่างลงตัว โดยเหล่าตัวละครในเกมมาจากเกมในซีรีส์ Tera ใครเคยเล่นเกมซีรีส์นี้น่าจะต้องรู้สึกคุ้นๆกับตัวละครกันบ้างเลยครับ เป็นเกมที่เกมเมอร์สายวางแผนจะต้องลองเล่นครับ สนุกใช้ได้เลยนะ เกมนี้เป็นเกมเซิร์ฟนอกต้องดาวน์โหลดมาเล่นผ่านทาง Cool App นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน description ใต้คลิปครับ อันดับที่ 3 คือเกม Icarus M Rider of Icarus เป็นเกมแนว MMORPG ภาพ 3 มิติสุดอลังการ ที่เราจะได้รับบทบาทเป็นนักรบหน้าใหม่ไฟแรง ออกเดินทางไปยังโลกสุดแฟนตาซี เพื่อไขปริศนาต่างๆที่เกิดขึ้น และกำจัดเหล่ามอนสเตอร์ที่คิดจะเข้ามารุกรานโลกนี้ให้สิ้นซาก ระบบการเล่นจะเป็นเหมือนเกมแนว MMORPG มือถือทั่วๆไป คือทำ quest และอัปเกรดตัวละครไปเรื่อยๆ แต่จุดเด่นที่เกมนี้มีไม่เหมือนเกมอื่นคือเหล่า Familiar หรือเหล่าสัตว์เลี้ยงที่จะมาอยู่เคียงข้างเรานั่นเอง เพราะ Familiar เหล่านี้สามารถออกมาช่วยเราต่อสู้ได้ อีกทั้งยังสามารถอัปเกรดเพื่อเพิ่มความสามารถให้พวกมันได้อีกด้วยนะ หากกำลังตามหาเกมฟอร์มยักษ์สุดสนุกภาพสุดอลังการเล่นอยู่แล้วแล้วก็ Icarus M Rider of Icarus ตอบโจทย์มากครับ เกมนี้มีให้ดาวน์โหลดใน Store ไทยทั้งระบบ iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน Description ใต้คลิปแล้วครับ อันดับที่ 2 คือ Idora Phantasy Star Saga เป็นเกมแนว Turn-Based Strategy RPG ที่ถูกพัฒนามาจากซีรีส์ชื่อดังอย่าง Phantasy Star Online เราจะได้รับบทบาทเป็นยูรี่และผองเพื่อน ออกเดินทางไปในดินแดนสุดแสนแฟนตาซีที่มีเนื้อเรื่องอันแสนน่าตื่นเต้นและเร้าใจ รอให้เราเข้าไปสัมผัสอยู่ ระบบการเล่นของเกมนี้ก็ง่ายๆ จัดทีมและตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆ แค่นั้นเอง แต่ระบบการต่อสู้ของเกมนี้นะมีลูกเล่นมากกว่าที่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Elemental Value ที่จะมีผลต่อการใช้ skill ระดับสูงและท่าไม้ตาย ระบบ Reverse Rush สลับเปลี่ยนทีม Law และ Chaos ลงมาต่อสู้ได้ตลอดเวลา และที่เด็ดที่สุดคือระบบ Idora เรียกสัตว์จากราศีขนาดยักษ์ออกมาสู้กับศัตรู นอกจากระบบที่แจ่มแล้วภาพเกมนี้ก็สวยงามมากๆ ทั้ง illust ตัวละครสุดว้าวและ skill ท่าไม้ตายสุดอลังการ ชนิดที่ว่าถ้าไม่บอกว่าเล่นเกมอยู่ผมก็คงนึกว่ากำลังนั่งดูอนิเมะเกรด A อยู่นะครับ เป็นเกมที่เพื่อนๆทุกคนควรได้ลองโหลดมาเล่นกัน สนุกมากๆเลยล่ะครับ เกมนี้มีให้ดาวน์โหลดใน Store ไทยทั้งระบบ iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน description ใต้คลิปแล้วนะครับ และแล้วเราก็มาถึงอันดับหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ เกมนั้นก็คือ Princess Connect Redive หรือ Precon นะครับ เกมนี้เป็นเกมเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะ เป็นเกมแนว Strategy RPG สุดน่ารักที่เราจะได้ผจญภัยไปในโลกสุดแสนแฟนตาซี พร้อมกับเหล่าสาวน้อยแสนโมเอะ ระบบการเล่นไม่ยากเลย จัดทีมเหล่าสาวน้อยตามที่ต้องการ แล้วไปตะลุย dungeon ต่างๆ โดยเหล่าสาวน้อยจะเข้าบวกกับศัตรูโดยอัตโนมัติ สิ่งที่เราจะต้องทำคือออกคำสั่งการใช้ skill ให้ถูกจังหวะเพื่อความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากจะกด auto ไปเลยก็ได้นะครับ การอัปเกรดตัวละครก็ไม่ยาก ฟาร์มของมาให้ครบก็เท่านั้นเอง ที่สำคัญคือตัวละครเริ่มต้นให้ทุกตัวมีประโยชน์และสามารถปั้นเพื่อใช้ไปยาวๆได้เลย หรือจะตามหาสาวน้อย3ดาวมาใช้ก็ย่อมได้ แต่ก็ต้องกดกาชาเสี่ยงดวงกันหน่อยนะครับ ประเด็นคือไม่ว่าจะยังไงเราก็ต้องปั้นตัวละครเกือบทุกตัวมาเอาไว้ก่อนอยู่แล้ว เพราะในอนาคตอาจจะมีอีเวนต์หรือ dungeon เฉพาะที่ตัวละครเหล่านี้อาจมีประโยชน์อยู่ก็เป็นได้นะครับ ที่สำคัญคือเกมนี้มีภาษาไทยที่แปลออกมาได้ดีมากๆเลยด้วย ด้วยผลในเรื่องของภาพในเกมที่มีความน่ารักเป็นอย่างมาก ระบบการเล่นที่ง่ายและทำความเข้าใจได้ไม่ยาก ตัวละครทุกตัวมีประโยชน์ปั้นมาก็มีโอกาสได้ใช้ และมีภาษาไทยในตัวนะครับ เกมนี้จึงเป็นเกมอันดับหนึ่งประจำสัปดาห์ของช่องนี้ครับ เกมนี้มีให้ดาวน์โหลดใน store ไทยทั้งระบบ iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใน description ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับเกมมือถือมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกันยายน หวังว่าเพื่อนๆจะได้เกมใหม่ๆไปลองเล่นกันนะครับ ชื่นชอบเกมไหนหรืออยากบอกว่าเกมไหนมันดีจริง สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ